สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เสี่ยวเตียวเดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเขาเองเจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรหรอก งั้นก็ดีคู่ต่อสู้ระดับนี้ข้าเองก็ไม่คิดอยากจะลงมือด้วยอยู่แล้วละ ข้าเองก็หวังว่าเจ้าจะเก่งเหมือนกับปากของเจ้านะ ฝีมือของสองคนนั้นสู้ได้อย่างสูสีถึงเพียงนี้เลยหรือนี่ เจ้าบอกว่าคิดว่าการรับมือกับนายพลทั้งสี่จากแคว้นต้าเฉียนมันง่ายนักหรอกหรือ ตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะสรุปการตัดสินนะ เจ้าแค่มีความสามารถนิดหน่อยเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นม้ามืดที่ไม่มีใครเทียบได้แล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าพวกเรากับพวกเจ้านั้นแตกต่างกันคนละระดับตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พื้นฐานของจอมยุทธแคว้นระดับยอดเยี่ยมไม่ใช่สิ่งที่พวกคนชั้นต่ำจากแคว้นต่ำๆจะคาดถึง ในที่สุดพวกเจ้าก็เผยพลังที่แท้จริงออกมาแล้วอย่างนั้นเหรอ หลินตงการที่เจ้าผลักดันให้เราแสดงฝีมือขั้นนี้ออกมานับเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับพวกเจ้าแล้ว สมกับเป็นแคว้นระดับยอดเยี่ยมช่างน่าสนใจสิจริงๆวิญญาณเพลิงอสุรกายแผดเผาสรรพสิ่งใต้ล่า ร่างขุนเขาเถื่อนเคลื่อนภูผา หลินตงมันจบแล้วล่ะ
หลินตงมันจบแล้วละ
วิทยายุทธขั้นหลิงอย่างนั้นเหรอ ทรงพลังก็จริงแต่นั่นมันไม่พอหรอก นี่พวกเขาสามารถป้องกันการโจมตีแบบนั้นได้ด้วยเหรอเป็นไปไม่ได้นะ ลนหาที่ตายนักนะแก ใส่หัวไปซะ อ้า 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 ฮ่า ดูเหมือนว่าคู่หูของเจ้าจะแพ้ให้กับน้องข้าอีกยกแล้ว แกอย่ามาพร่ำให้มันมากนักคงไม่สายเกินไปหรอกที่จะกำจัดน้องแกหลังจากที่ข้ากำจัดแกไปแล้ว ฮะนี่คือร่างอสุรกายเพลิงเป็นไปไม่ได้สำหรับเจ้าที่จะทำลายมันเช่นเดียวกับร่างขุนเขาเถื่อนของมู่หวงเจ้าคิดหรือว่าน้องเจ้าจะสามารถทำลายเขาได้นะพวกเจ้าไม่สามารถทำลายการป้องกันของเราได้หรอก ยังคิดจะสู้อีกอย่างนั้นเหรอไร้สาระนะ เฮ้อ นี่พวกเจ้าตั้งใจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในแต่กระดองอย่างนั้นเหรอในเมื่อเจ้าภูมิใจกระดองนั่นนักหนางั้นข้าจะทำลายมันเอง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงซะแล้ว ฝ่ามืออสุรกายเพลิง ทำลายมันซะ หลินตง แกทำลายการป้องกันของร่างอสุรกายเพลิงไม่ได้หรอกนะ มันไม่จำเป็นหรอก หัดมังกรมรกตแยกนภา กแก